สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ DLA Podcast รายการที่จะทำให้ Digital Marketing เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Live Stream Shopping แพลตฟอร์มของ TikTok ที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ และก็ได้รับความนิยมมากค่ะ
ต้องยอมรับเลยครับว่ามาแรงจริงๆในช่วงนี้
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะคะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ และผู้ใหญ่ใจดีจากบริษัท Digital Light Group ด้วยนะคะ
ต้องขอขอบคุณจริงๆครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับตอมแต้ม
ค่ะโฟกัส
ต้องยอมรับเลยนะครับว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยการไลฟ์สดขายของเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในการที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสินค้าและสามารถจับจ่ายได้อย่างง่ายดายนั่นเอง
ค่ะโฟกัส การ live stream ของการขายของเนี่ย สามารถทำได้หลากหลายช่องทางมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Shopee และ TikTok ที่เรากำลังจะพูดถึงในหัวข้อวันนี้เช่นกันค่ะ
ครับผม
โฟกัสเคยดูไลฟ์สดและซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์ม TikTok บ้างไหมคะ
อืมจริงๆก็เคยครับตอมแต้ม ได้มีโอกาสนั่งถ่าย TikTok เนี่ยในช่วงนั้นนะครับกำลังนั่งถ่ายอยู่ดีๆก็เลื่อนไปผ่านร้านที่กำลังไลฟ์สดขายของอยู่พอดีเลยล่ะครับ
ขอเท้าความก่อนเลยนะคะ TikTok ถือกำเนิดในประเทศจีน เป็นแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์ที่อยู่ในความดูแลของ ByteDance เริ่มต้นให้บริการตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน 2559 ก็ประมาณ 8 ปีได้แล้วค่ะคุณโฟกัส
อา ซึ่งจุดประสงค์หลักในการสร้างแอป TikTok นะครับก็คือการเผยแพร่วิดีโอความยาวสั้นๆบนโลกออนไลน์เพื่อที่จะให้ผู้คนนะครับมีความสนใจได้เข้ามารับชมกันแต่ภายหลังเนี่ยตัวแอปพลิเคชันนะครับก็จะมีทั้งภาพเสียงและก็กราฟิกต่างๆมากมายในยุคปัจจุบันและยังเป็นที่ได้รับความนิยมด้วยนะครับไม่ว่าจะทั้งในไทยและในประเทศอื่นๆอีกมากมายนั่นเอง
ดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ามีผู้ที่ใช้แพลตฟอร์มเป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณโฟกัส
ใช่ครับบอกเลยว่าเยอะจริงๆจนนับไม่ถ้วนเลยล่ะครับคุณปอมแปม
ค่ะ
ก็เพราะว่าด้วยความที่ TikTok นะครับก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ ไว้สำหรับลงคลิปวิดีโอต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยมีความละเอียดคุณภาพที่สูงมากๆและก็สามารถที่จะอัปโหลดลงแพลตฟอร์มได้ทันทีแล้วก็ใช้งานได้อย่างไม่ยุ่งยากซับซ้อนนั่นเอง
เชื่อเลยค่ะคุณโฟกัสต่อมแต้มจากที่ไม่ได้ติดตาม TikTok นะคะในช่วงแรก ตอนนี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่า TikTok เป็นแอปพลิเคชันที่ต่อมแต้มใช้มากที่สุดแล้วก็ติดด้วยค่ะตอนนี้
ใช่เลยครับ แล้วก็ในตอนนี้นะครับต๋อมแต้ม บนแพลตฟอร์มของ
คะ
TikTok เนี่ย นอกจากจะมีการลงคลิปคอนเทนต์ต่างๆ จากผู้ใช้งาน TikTok แล้วนะครับ ยังมีตะกร้าให้ซื้อสินค้าและก็ช่องทางของการสตรีมมิ่งเพื่อที่จะไลฟ์สดขายของและก็ทำเงินได้อย่างมากมายในยุคปัจจุบันได้อีกด้วย
อืมใช่เลยค่ะคุณโฟกัสเพราะตอนนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆเลยค่ะว่าคนสนใจซื้อของออนไลน์เข้ามาดูไลฟ์สดเพราะว่าเป็นช่องทางง่ายและก็จ่ายที่ไหนก็ได้ยังไงคะคุณโฟกัส
ใช่ครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีกระแสดราม่าของแอปพลิเคชันนี้นะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ย TikTok นะครับตอมแต้มเคยถูกแบนมาหลายครั้งแล้วนะครับ
อืม
อย่างเช่นเมื่อปีคศ 2020 ที่อินเดียเนี่ยได้มีการสั่งแบน TikTok ทันทีเลย เพื่อที่จะเป็นการตอบโต้กรณีพิพาทที่พรมแดนจีนอินเดียครับ ซึ่งจากการแบนครั้งนั้นนะครับ TikTok ก็ได้มีการสูญเสียผู้ใช้งานไปกว่า 610 ล้านคนเลยทีเดียวต่อมแต้ม
อืม
ซึ่งแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่นับเป็น 18%จาก user ทั้งหมดในตอนนั้นเลยล่ะครับ
โอ้โฮแล้วแบบนี้ไม่มีผลกระทบต่อรายได้แย่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนับเป็นผลกระทบต่อรายได้ของ TikTok เป็นอย่างมากเลยทีเดียว
แล้วแบบนี้มีส่วนของภาครัฐอื่นๆอีกด้วยไหมคะเนี่ย
มีครับในส่วนของสหรัฐอเมริกานะครับก็เคยมีการสั่งแบนในสมัยที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่เป็นประธานาธิบดี ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ได้มีการสั่งแบน TikTok ไปด้วยนะครับผม
แล้วแบบนี้ไม่เกิดการเสียหายครั้งใหญ่เลยเหรอคะ
แน่นอนครับว่า ByteDance เจ้าของ TikTok เนี่ยไม่รอช้าครับ ก็มีการวิ่งหาบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีต่างๆในสหรัฐอย่างเช่นMicrosoft เอง หรือ Oracle เอง Netflix เองนะครับเพื่อที่จะให้มาซื้อหุ้นส่วนให้ได้ พร้อมยังเอาใจชาวสหรัฐอีกครับว่าจะมีการจ้างงานผู้คนอย่างน้อย 10,000 ตำแหน่งอีกด้วย
อื้อฮือเจ้าของเขาฉลาดและเก่งมากๆเลยนะคะคุณโฟกัส
ใช่ครับ
เพราะว่า TikTok เองคงไม่ยอมเสียการตลาดในสหรัฐแน่นอนค่ะ เพราะจากข้อมูลที่มีผู้ใช้งานเกือบ200ล้านคนอย่างที่เสียให้กับอินเดียค่ะไปเหมือนครั้งนั้นแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับผมแต่หลังจากที่คุณโจไบเดนนะครับได้สั่งยกเลิกการแบน TikTok เมื่อเขาได้ขึ้นเป็นตำแหน่งของประธานาธิบดีนะครับทำให้ TikTok เนี่ยมีเวลาที่จะได้พักฟื้นของการดำเนินกิจการอยู่พักใหญ่ๆเลยก็ว่าได้ครับผม
ถึงอย่างนั้นแต่เหมือนทาง TikTok ได้ออกมาชี้แจงถึงการให้ความสำคัญของการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องเพื่อขจัดข้อสงสัยต่างๆ และที่สำคัญนะคะ CEO คนปัจจุบันโจโชจือเป็นชาวสิงคโปร์ได้ยืนยันว่า TikTok ไม่เคยมีการล้วงข้อมูลผู้ใช้งานไปให้รัฐบาลจีนแน่นอนค่ะ
อา
ทั้งยังรวมถึงกับองค์กรอิสระจากภายนอกที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการทดสอบการใช้งานอีกด้วยนะคะ
ครับผม โอ้โฮก็แสดงว่า TikTok เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นที่รู้จักหรือว่ามีการใช้งานอย่างมากมายนะครับเขาก็ได้ผ่านกระแส drama มาเยอะเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ เรามาพูดถึงกระแสการไลฟ์สดขายของกันบ้างดีกว่าค่ะคุณโฟกัส
ครับผมก็ ช่วงนี้นะครับร้านค้าเนี่ยก็ต่างสนใจที่จะมาทำการตลาดออนไลน์กันเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับแต่ผมว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพทางสายตากันด้วยนะครับต๋อมแต้มเพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยสายตาสั้นกันเยอะมาก
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กรวมไปถึงผู้ใหญ่ด้วยนะคะมองจอมากๆเนี่ยระวังจะปวดตาอาจทำให้ไมเกรนขึ้นได้อีกต่างหากนะคะ
ใช่ครับต้องระวังกันด้วยนะครับ
ค่ะจากคำถามตอนช่วงต้นคลิปเนอะคุณโฟกัสเคยซื้อสินค้าจากการดูไลฟ์สดด้วยไหมคะ
อ่าใช่ครับเคยซื้อครับ
แล้วสินค้าที่โฟกัสซื้อเป็นอะไรคะ
อ่าสินค้าที่ผมซื้อตอนนั้นเนี่ยจะเป็นอาหารเสริมแมวครับผม
อ๋อคุณโฟกัสเลี้ยงแมวด้วยเหรอคะ
อ๋อเมื่อก่อนผมเคยเลี้ยงครับคุณต๋อมแต้ม
อ๋อแล้วล่าสุดที่ซื้อไปเหรอคะจากการไลฟ์สด TikTok ค่ะ
ล่าสุดที่เพิ่งซื้อไปน่าจะเป็น ขนมนอกกระแสนะครับ
อืมเป็นขนมที่คุณโฟกัสต้องการพอดีใช่ไหมคะ
จริงๆไม่ใช่เลยครับพอดีผมเนี่ยเลื่อนไปเจอไลฟ์พอดีแล้วก็ได้แวะดูประมาณ น่าจะสัก5นาทีได้ครับซึ่งณตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าเข้าถึงง่ายมากเลยคุณต๋อมแต้ม
ยังไงเหรอคะ
ก็จริงๆขนมที่ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่ได้มีในความคิดเลยครับว่าอยากที่จะซื้อหรือว่าอยากที่จะอยากได้ณตอนนั้นแต่ผมเนี่ยได้ไปเลื่อนเจอใน TikTok นะครับซึ่งเขากำลังไลฟ์ขายของอยู่ซึ่งมันมีการเข้าถึงที่ง่ายมากผมก็เลยกดสั่งสินค้าตามตะกร้าแล้วก็ได้ซื้อสินค้านั้นมาเลยล่ะครับ
อ๋อแบบนี้นี่เองเป็นการขายที่ง่ายมากเลยนะคะเนี่ย
ง่ายมากจริงๆครับคุณต๋อมแต๋มแล้วคุณต๋อมแต๋มล่ะครับเคยซื้ออะไรบ้างใน TikTok ไหมครับ
แน่นอนค่ะชอบดูไลฟ์สดการขายสินค้าเป็นประจำอยู่แล้วค่ะคุณโฟกัส
อา งั้นก็ต้องแสดงว่าเราเนี่ยต้องยอมรับนะครับในความสามารถของแอปพลิเคชันนี้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็ยังมีตะกร้าขายสินค้า แถมยังสามารถไลฟ์สดได้อีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นแอปที่เจ๋งมากๆเลยล่ะครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะคุณโฟกัสเพราะการไลฟ์เนี่ยเข้าถึงง่ายแอปพลิเคชันใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนี่ถือว่าได้เปรียบและตอบโจทย์ของคนยุคสมัยนี้มากๆเลยนะคะ
อ้อและที่สำคัญนะครับต๋อมแต้มทางแอปพลิเคชันเนี่ยยังสามารถที่จะถ่ายทอดสดร่วมกับผู้อื่นได้อีกด้วยนะครับณส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มความบันเทิงไปในตัวได้ด้วย
โหแบบนี้ก็ถือว่าจบครบในที่เดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
และตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่ากระแสการไลฟ์สดขายสินค้าใน TikTok เนี่ยกำลังมาแรงและไม่มีท่าทีว่าจะตกยุคไปง่ายๆด้วยนะคะ
ใช่ครับซึ่งเราต้องยอมรับจริงๆเลยนะครับ
สำหรับบทสุดท้ายเลยนะคะคุณโฟกัสก็คือ TikTok คือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ครอบคลุมการใช้งานที่น่าสนใจมากที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าดาราอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านักผลิตคอนเทนต์ต่างๆนะครับแม้กระทั่งแม่ค้ามากมายเนี่ยก็สามารถที่จะทำเงินได้จากแอปพลิเคชันนี้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวแหละครับ
ตอมแต่ว่าแผนการตลาดจากการไลฟ์บน TikTok ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้ไม่ว่าจะกำลังเริ่มสร้างหรือทำออนไลน์แล้วไม่ปังสักทีการทำกระแสและยิง ad โฆษณาบน TikTok ก็เป็นทางเลือกที่ไม่แย่เลยนะคะ
และแน่นอนเลยนะครับ ก็ทางบริษัท Digital Light Group เนี่ย เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ ที่อยากจะเริ่มทำการไลฟ์สดขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม TikTok และเกี่ยวกับการตลาดอื่นๆ ซึ่งตรงนี้เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาเหมือนเพื่อนช่วยเพื่อน อยู่กับคุณจนกว่าธุรกิจจะเติบโตอย่างเป็นที่พอใจด้วยนะคะ
แน่นอนเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ปอมแปมสำหรับรายการ
ค่ะ
DLA Podcast ในวันนี้นะครับ
ค่ะ ดิฉันก็หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากหัวข้อในวันนี้ไม่มากก็น้อยเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณที่ติดตามฟัง DLA Podcast มาจนถึงตรงนี้ เราจะมาทำ Digital Marketing เป็นเรื่องง่ายกันค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์เนี่ยอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท Digital Light Group จำกัด